วัชพืชตัวร้าย ชื่อคล้ายขนมหวาน ฝอยทอง วัชพืชเบียน ที่คอยดูดกินน้ำเลี้ยงจากพืชหลัก เมล็ดฝอยทองมีจำนวนมาก กระจายง่าย ทนการย่อยของสัตว์ได้ และอยู่ได้นานหลายปีในดิน จึงกำจัดยากและกลับมาระบาดซ้ำเสมอ การเข้าทำลายพืชหลัก เมื่อมันงอก จะรีบหาเจ้าบ้านเลื้อยพันเข้าไปดูดน้ำเลี้ยง แผ่ขยายปกคลุมพืชหลัก ภายในระยะเวลา 4 สัปดาห์ สามารถแผ่ขยายได้ 1-2 ตารางเมตร บดบังแสง ทำให้พืชหลักไม่สามารถสังเคราะห์แสง อ่อนแอ แคระแกร็น และอาจยืนต้นตายในพืช เช่น มะเขือเทศ มะเขือ พริก แตงกวา ถั่ว ถั่วลิสง แตงโม เมลอน และพืชใบอ่อน การป้องกันและกำจัด หมั่นตรวจแปลงสม่ำเสมอ ถอนและเผาทำลายทันทีเมื่อพบการระบาด อย่าปล่อยให้มีดอกและเมล็ดแพร่กระจาย การใช้สารเคมีกำจัดหากระบาดหนัก อาจใช้สารเคมีช่วย เช่น ไกลโฟเซต ฉีดพ่นเฉพาะจุดที่มีฝอยทองไม่ให้โดนพืชหลัก และใช้สารก่อนงอกอย่างเพนดิเมทาลินเพื่อป้องกันเมล็ดงอก